บักนี่
หืม เอ้า <laughs> เท้าอันนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องห่างหายไปหลายมื้อเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตและพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นจังใดอยู่จังใดเนาะจังบ่ได้ถ่ายคลิป สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อื้ออื้ออย่ามาสิทธิ์ใส่กันเด้อ <laughs> เย็นอะไรมันอยู่ทางหลัง อย่ามาน้ำค่อย เสร็จแล้วจะมอนลงโลดเสียงของเจ้านะ ไปอยู่พุ่น สิไปนั่งให้ห่านแดดนะ โอ้ยเย็นพุ่นนั่งทางหลังนี่เด้เปียกได้สะ เข่าน้ำบ่ ไปนั่งอยู่พุ่นแล้ว ห่างหายไปหลายมือเนาะ อาเซินก็บ่สบายมาวินก็บ่สบายมาพี่น้อง อาเซินนั่นเจ็บในท้องปวดหากเนาะ ส่วนมาวินมีแต่หากเนาะ ส่วนมาวินในหากเมื่อคืนนี่พ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ไม่ได้นอนเมื่อคืนนะเพราะว่าเด็กน้อยเป็นเนาะ กะ ส่วนผู้หลวงนี่กับใครเนี่ยแล้วเขากะ ไปเป่าน้ำเนาะ ไปหายามากินน้ำเป่าน้ำส่วนผู้หลวง มืดๆเนาะหรือว่าสลิงเหลื่อมตาบ่ กะระหว่างที่บ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงงานสลิงกะ ได้ทักถ่ายสแคนถ่าย
เลยนี่กันนะ
หืม อย่ามาบ่นข่อยนะ เบิ่งให้ไปละ
นี่นี่ จะเอามาน้ำ
กะระหว่างที่เฮาบ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อก็จะสามไปเลยเกือบสี่ห้ามื้อแล้วเนาะ สลิงอยู่เฮือนกะทักไผ่ใส่แคนให้พี่น้องทักไผ่ใส่แคนลงวัดเนาะเพราะว่าใกล้สิฮอดเดือน สี่สงกรานต์แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยกะ อยู่วัดอยู่ว่าเฮาก็มีการ เอาพระลงเนาะทรงพระแล้วก็มีการผูกคอต่อมือเนาะหมายถึงว่าเฮาตั้ง ห้านที่ว่าแบบหมายถึงว่า บ่อนที่เพิ่นนั้น เสี่ยงโชคเสี่ยงซีนั่นแหละเนาะอีหยังกะผู้เลอมาเสี่ยงบ้านเลอมา อีหยังกะเฮาก็จะผูกแขนให้เพิ่นแบบนี้ให้พี่น้องแบบนี้เนาะ ผูกคอต่อแขนให้เพิ่นเนาะแบบ ผูกให้ทุกคนเลยเนาะถ้าผู้ใดอยากผูกก็ มันจะมีบ่อนผูกเนาะเสียงซีอีหยังเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็จะเฮ็ดลุงวัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้หลายแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่สลิงสิเอามาเฮ็ดให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นบ่มักกะซับสีเนาะเราก็เลยจำเป็นต้องได้เฮ็ดสีเดียวสีเดียวเลยพ่อแม่พี่น้อง กะสลิงกะเฮ็ดกะ บ่ได้หลายปานใดดอกเนาะเพราะว่าเฮ็ดกะ เฮ็ดเวียกแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่คนอื่นเนาะเฮ็ดได้หลายกะปนกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปนกัน อันนี้สลิงจะมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ สลิงก็บ่ฮู้ว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะ เราก็จะแยกเอาส่ำที่เราต้องการก่อนพ่อแม่พี่น้อง สลิงกา สิเฮ็ดไว้อันเมื่อผูกแขนแม่ตัวเองอยู่บ้านนำเนาะ สิขอเอาไผ่นำซุเพิ่นนี่แหละ บางทีเนาะบางทีก็บ่ได้เอาบางทีก็สิไปซื้อเอง
หนึ่ง
นะ
ไม่ได้
เอออย่าขูดแข่งเองกว่านี่ ประมาณนี้พ่อพี่น้อง
พูดนะ
นี่เนาะ ตามที่เราต้องการเนาะเพราะว่าสลิงเห็ดน้อยแล้วไม่เท่ากับบ่มักเนาะก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดใหญ่ๆตอนก่อนนี่สลิงกับบ่ฮู้เด้อสิเฮ็ดแนวใดเพราะว่าสิอธิบายก็ย้านบ่เข้าใจเนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เอาแต่หมายถึงนี่ เอาตัวนี้มาไขว้ตัวนี้ แล้วกันนี่เนาะ เฮ็ดเป็นบ่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เลอเคยเฮ็ด เว้าผู้เลออีกแล้วเนาะผู้เลอเคยเฮ็ด เฮ็ดแบบนี้เนาะ ผู้ใดเคยเฮ็ดก็น่าสิเข้าใจเนาะ เพราะว่าสลิงก็เฮียนโดนเติบเนาะเผื่อสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาอันหมายถึงว่า สอนหน้าต่อหน้านี่เฮาจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสอนอยู่ทางโทรศัพท์บ่ทางอีหยังก็จะบ่เป็นง่ายเนาะ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง มันก็จะเป็นหูสอดหูสอดแบบนี้เนาะนี่ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือบ่คือสิบ่เข้าใจดอกเนาะเพราะว่าการที่เฮาเบิ่งอยู่โทรศัพท์บ่คือเบิ่งอยู่หน้าต่อหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง สลิงก็เคยเบิ่งอยู่แล้วเนาะ กะโตที่เข้าใจง่ายกะเฮาก็จะเป็นไวเนาะเบิ่งอยู่โทรศัพท์กะ ตัวที่มันเข้าใจยากเฮาก็บ่เป็นตัวที่ก่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อก่อเริ่มแรกนะบ่เป็นเนาะ ใกล้สิฮอดปีใหม่สงกรานต์แล้วโอ้ยแม่พี่น้องเอ้ยหาเงินในสิเลอเนาะกินเบียร์นี่ หาเงินมาแต่สิเลอสมมาพ่อแม่อีก <laughs> คือหนักนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ ตายแล้ว ขายเข่าและลูกเดียวเลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สิ่งเดียวที่สลิงมีก็คือเข่าเนาะ แนวประทังชีวิตแล้วก็แนวประทังแบบ คับขันเนาะ เอาควายเข้าห่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าก็ลงรวมพอเอาเซินก็ไปตลาดเนาะเพิ่นอยากกินนั่น เพิ่นอยากกินซีนเพิ่นก็เลยไปตลาด เพิ่นไปซื้อเองเพิ่น แล้วเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ประมาณนี้เนาะนี่ นี่งามอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ได้ประมาณนี้ อันนี้แหละเนาะเราจะเฮ็ดลงวัดพ่อแม่พี่น้องเลย ประมาณนี้เด้อ นี่ มัดแขนเนาะ การมัดแขนของคนเฮานี่เนาะคนลาวเฮานี่จะนับถือกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า มัดแขนไปแล้วก็อวยพรให้อยู่ดีมีแฮงอวยพรทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ให้สมปรารถนาทุกอย่างเนาะมีแฮงเนาะถ้าได้มัดแขนคือว่า เดี๋ยวอันสาวหลิงจะพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อเบิ่งไผ่สะแขนอยู่เฮือนเนาะเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดได้หลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลายว่าหลายเนาะเป็นพันพันปลายแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเฮาก็เอาลงวัดนำเนาะ พอ เวลาคนในบ้านเพิ่นไปสมโภชพระเพิ่นจะถือไปสมโภชแล้วก็ ถือไปสมโภชแล้วก็ เวลาสงกรานต์เพิ่นจะเอามามัดแขนให้พ่อแม่พี่น้องนะหมายถึงว่าผ้าสแคนนั้นได้สมโภชแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผ้าสแคนนี้เนาะ กะ ก็คือสิอยู่ดีมีแห้งหมดทุกคนนั่นแหละเนาะถ้าว่าผู้ใดได้ผูกแขนกะ สาวหลิงกะสิผากไปสมโภชคือกันเนาะเอาแบบนั้นบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ห่างหายไปโดนก็อย่าลืมกันเนาะ ผู้ใดก็ได้เวียกส่วนโตน้อยหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าเด็กน้อยบ่สบายเลยแม่นว่ายากเนาะ เพราะว่าเจ็บหาท้องย่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยสาวหลิงก็พาไปเป่าเนาะหึ
เรื่อง เรื่องเรื่องคอยไปตลาดน้ำเจ้ามืออื่นนี่
เมื่อวานนี้
เรื่อง
วานนี่แหละฮะ
จะจะมืออื่นเขาจะไปตลาดน้ำเจ้า
ไปตลาดอีก
เออไปตลาดมืออื่นน้ำเจ้า ตลาด
เอาไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็จักสิพาพ่อแม่พี่น้องไปไสเนาะมีแต่สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อเบิ่งภายสแกนอยู่เฮือนเฮานั่นแหละ ทักได้เส้นหนึ่งเนาะ เอาไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาเมื่อเบิ่งโตอยู่เฮือนเฮาเนาะมันก็มีหลายแบบหลายสีแล้วก็หลากหลายสีเนาะเพราะว่า ก็ซื้อหลายตอนเนาะ ควายเฮาก็แมบโดนนั่นเลยพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ขึ้นอยู่เนาะ สาวหลิงก็สิปะเพิ่นไว้แบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า สาวหลิงกะไว้แล้วแต่ละเทื่อให้เพิ่นเทิงน้ำแล้วก็เทิงห่มเนาะเทิงห่มตัวนี้เทิงน้ำแล้วก็ มัดให้มันพอดีกันแล้วก็ ปะเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากน้ำเพิ่นก็ลงกินเนาะเพิ่นอยากห่มเพิ่นก็ขึ้นมานอนพ่อแม่พี่น้อง แบบสบายๆเลยเนาะ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้หันหันแน่หันหันแน่ <laughs> เมื่อก่อนได้บัดนี้พาพ่อแม่พี่น้องเมื่อเบิ่งไผ่สแคนเฮาก่อนเอ้า เอ้า รถคารถคาขอตัวเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะเป็นผ้าใส่แขนเนาะที่เฮาเฮ็ดไว้พ่อแม่พี่น้อง ส่วนนี้เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นของเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดซอย อันนี้เนาะ สลิงก็เฮ็ดยังได้บ่หลายดอกแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ของเพิ่นเฮ็ดซอยเนาะ อันนี้จะเป็นของสลิงเองพ่อแม่พี่น้อง ส่วนนี้จะเป็นเพิ่นเฮ็ดซอยเนาะ นี่จะเป็นของสลิงสลิงเฮ็ดแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง แบบนี้เนาะ มีเห็น แบบนี้ แล้วก็แบบนี้เนาะ ซับสีแบบนี้ซับสีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะเป็นของเพิ่นเฮ็ดเนาะแบบนี้สลิงเฮ็ดบ่เป็นพ่อแม่พี่น้อง สลิงเฮ็ดบ่เป็นแบบนี้เนาะเฮ็ดเป็นแต่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้เนาะ มาฮอดเฮือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันผ้าใส่แขนเนาะ เฮ็ดลงไปโฮมกันอยู่วัด อันนี้ของสลิงที่ทักมาจากเลี้ยงควายเนาะ เดี๋ยวสลิงจะแก้ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ไม่รู้ว่าผู้เฒ่าบ่ หญ้าสลิงบ่มักเนาะซับสีแบบนี้ เพิ่นให้เฮ็ดสีเดียวแบบนี้ นี่เนาะจะเป็นแบบนี้พี่น้อง พอกันคลิปใหม่เด้อเพื่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลิงมันพีเน็ตคลิปต่อๆไปให้พี่น้องพอกันคลิปใหม่เนาะ ส่วนอาเซินก็นอนแล้วเนาะนอนอยู่ในเป่าพัดลมอยู่ กาอันนี้เฮาก็เฮ็ดลงไปสมทบกับวัดเนาะ เพื่อผูกแขนยามปีใหม่ให้พี่น้อง สวยๆกันเนาะ สบายดี